สวัสดีจ๊ะสวัสดีสวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่ป้านาอาทุกคน มองเห็นป้าอ้อยไหมอะ เดี๋ยวก็ขยับ มานั่ง กลางเด็ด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  อึบอึบ สวัสดีนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยจะพา พี่ป้านาอามาดูบอนซี่ที่ฟังทางหัวขยันนะเอามาให้ดูนี่นะจ๊ะเพราะว่าบางคนเขาบอกป้าอ้อยถ้าเกิดหัวมัน ยุบไปจะทำแบบไหนทำยังไงก็บอกมาหลายๆครั้งแล้วแต่วันนี้ก็แค่พามาดูความสวยเท่านั้นเองเนาะว่ามันยุบแล้วมันจะยังไงอันนี้คือยมยักษ์ที่มันเหี่ยวอย่างนี้ไม่ใช่อะไรพอป้าอ้อยดึงมาไงลากมัน เนี่ยแป๊บเดียวนะแค่ดึงมาจากตรงนู้นเมื่อกี้มันยังตั้งเด้อยู่เลยที่อยู่กับพื้นนะ แล้วพอป้าอ้อยดึงมาคอมันเหี่ยวเลยลากมัน <laughs> ดึงมาอย่างเงี้ยตั้งไว้ก็ดิ่งจ้ะเนี่ยเอาหัวไส้ไหวอย่างเงี้ยป้าอ้อยก็ใส่แค่ใบก้ามปูนะอันเนี้ยเพราะว่าเบามากเลยแล้วก็เอาอันนี้ใส่ไว้แล้วลากเข้าจะเดินดีจะตั้งกับดินที่ป้าอ้อยเคยบอกนี่เนาะอันนี้ไปดึงเข้ามาเดี๋ยวเข้าก็ฝืนจะไม่ได้เป็นอะไรแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ได้ป้าจอไม่ได้อะไรเลยเข้าผ่านลูกเข้ามาให้ป้าจะยมยักษ์เนี่ยนี่เลี้ยงมาเป็นปีมันไม่มีลูกไม่มีเต้าเลยนะ แต่นี้ป้าอ้อยก็เลี้ยงมานี่แล้วก็มีนอนี่โผล่ขึ้นนี่ยังขึ้นอีกสี่ห้าต้นอุ๊ยมีมะข้ามน้อยมาด้วย <laughs> ฟักมะข้าม <laughs> นี่เห็นป่ะจ๊ะมันขึ้นมาแบบนี้ถ้าพอได้แบบนี้พี่ป้านาอาได้แบบนี้ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะจ๊ะเนี่ยเพราะว่า ยมยักษ์เนี่ยคือต้นเขาจะใหญ่สูงเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนกระถางทันทีทันใดเลยเนาะพอเข้าโตได้ขนาดนี้พรุ่งนี้ป้าอ้อยจะเอามาเปลี่ยนกระถางก็เลยเอามาให้พี่ป้านาอาดูด้วย อันนี้คือต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองอันนี้มันเปลี่ยนอยู่แล้ว ไม่ใช่เปลี่ยนอยู่แล้วมันอยู่ในกระถางนี้อยู่แล้วฟังไว้ทั้งหัวนี่แหละอันนี้คือปี้กินนารีเอ้ยไม่ใช่ นางรักสดจ้ะเห็นปะจ๊ะใบโอ้โหยาวมากเลยยาวเฟี้ยวเลยนี่ สะท้อนแซงดีจังเลยได้มาซ่องใบนะจ๊ะนี่มีรอดด้วยมีดอกด้วยป้าอ้อยวันนั้นเก็บ เกสรอะไรไว้นะเดี๋ยวก็นึกว่า พระชัยมงคลพอดีเลยเดี๋ยวอันนี้บานเดี๋ยวป้าอ้อยจะไปตั้งหน้าบ้านเอาไว้รอผสมพันธุ์นี่คือนางรักสดเทวีเนาะได้นางรักสดเป็นแม่พันธุ์ พระชัยมงคลเป็นพ่อพันธุ์นี่แหละเอาเก็บไว้ก่อน เอามาให้ดูอันนี้คือฟั่งทั้งหัวนะจ๊ะแล้วเขาขึ้นมาเขาจะมีใบที่ใหญ่แล้วก็สวยเนาะนี่ก็เหมือนกันนี่คือเอาปลูกป้าอ้อยหรือจากกระถางเก่าแล้วก็มาใส่กระถางไม้ปลูกไว้ไอ้หัวที่ว่าเยอะๆตอนนั้นอันนี้คือนายมันปืนยาวนี่นอเบลเลอร์เลยก็พาลูกมาด้วยพาลูกมาด้วยนี่ก็จะมาเปลี่ยนกระถางเหมือนกันนะจ๊ะกระถาง8 นิ้วเพื่อให้เข้าโตเจริญเติบโตได้ไวๆ โอ้โหเราจะบอกว่า อุ้ยนอกขึ้นเยอะแยะเลยเนี่ย นายมันหัวสมบูรณ์มากเลยนอกก็ขึ้นเยอะห้อยเจดีก็เยอะ <laughs> เนี่ยต้องหาสตาร์เกิลมาโรยนี่นะจ๊ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสำหรับบอนแล้วเข้าขึ้นมานะเขาก็จะกัดหลายซี่ที่สวยมีใบที่ใหญ่กว่าเก้าแล้วก็แข็งแรงกว่าเก้านะจ๊ะนี่ สำหรับบอนซี่ที่เรา ไม่ทำอะไรเขาเลย แล้วอันนี้คือ เลี้ยงแล้วยุบยุบแล้วก็ไม่ได้ดูอ่ะเพราะว่าตอนนั้นปลูกเอาไว้ตรงนู้น แบบทบทมกันไว้อ่ะแบบต้นใหญ่ๆไอ้พวกทศกัณฐ์พวกอะไรอ่ะมันคุมป้าอ้อยไปเจอมาเนี่ย นี่เข้า อันที่จริงซื้อไว้ว่าจะไว้เป็นแม่พันธุ์จะไว้ผ้านะอันนี้คือคุณรัตนาวุฒิเพื่อนๆ <laughs> มันผ่านลูกผ่าเต้ามาด้วยนี่ซ้ำลี นี่มันผ่านลูกผ่าเต้ามาเต็มกระถางโหป้าอ้อยดีใจ เลยก็เอาออกมาให้เพื่อนๆดูนี่มีลูกสองต้นก็น่าจะหัวใหญ่ อันนี้คือคุณรัตนาวุฒินะจ๊ะนี่เห็นไหมโอ้ดีใจจังสวยก็เลยเอามาอวด ว่าอันนี้คือไม่ได้เอาตั้งหรอกคือมันยุบเข้ามาอย่างไงแล้วมันก็ยุบแล้วมันก็โผล่ขึ้นเองนะจ๊ะเนี่ยบอนซี่มันก็เป็นได้ไล่ย่างไล่แบบที่ว่า มันจะเป็นแบบไหนซ้ำลีไปสิเวลาทำคลิปมาชอบมาแล้วเดี๋ยวเนี่ยเป็นอะไรกันไม่รู้เนี่ยแล้วพอเขามามีน้ำไหมขึ้นมาใช่ปะเขาซ้วยเนี่ยตรงโคนตรงสะดือนี่เขาจะเป็นซี่ดำเขาจะมีซี่ส้มใช่ไหมซี่เขี้ยวมันซ้วยนะจ๊ะคุณรัตนาวุฒิเนาะนี่โอ้ดี ดีมากๆมันก็คือที่ป้าอ้อยค่ายตอนนั้นมันมีต้นเดียวนี่แหละ ก็ยังว่าแล้วไม่มีใครซื้อเนาะ มันไม่สวยไงเพื่อนๆมันเคี้ยวมันมีซี่ส้มกระจี๊ดกระจี๊ด นั่นแหละเราป้าอ้อยก็เลี้ยงไปเรื่อยๆพอมันยุบแล้วมันก็โผล่ขึ้นมามันก็จะเป็นประมาณนี้และอันนี้คือบอนชิ้นผ้าป้าอ้อยผ้าไว้เองนี่แหละผ้าจริงๆนะเดี๋ยวป้าอ้อยให้ดูซ้ำลีไปสิ โอ้ไม่ต้องมายิ้ม นั่งไม่ไปก็นั่งเนี่ย ชิ้นผ้าป้าอ้อยจริงๆเนี่ยให้มาเนี่ยอันนี้คือใกล้ราชาวดีได้ฟังไว้ยังก้าวก่อน ถามว่าป้าอ้อยจะไปปลูกไหนไม่ปลูกไหนเราก็ตั้งเขาไว้อย่างนี้แหละเพื่อนๆ <laughs> ให้เขาอยู่แบบนี้ก่อน เนี่ยก็จะเลยจะเอามาให้ดูว่าเนี่ยชิ้นผ้าที่เราผ้าเห็นปะเพื่อนๆยังไงเข้าก็ขึ้น ตั้งไว้เถอะตั้งไว้ลืมๆเนี่ยแล้วเข้าจะได้ต้นที่แข็งแรงเห็นป่ะเนี่ยแข็งแรงทุกต้นเลยนะ โดโดเดเด้อย่างเงี้ยเนี่ยป้าอ้อยก็นี่ได้ใกล้ราชาวดีตก10ต้นเลยเพราะมันหัวใหญ่ไงเนี่ยอันนี้บอนที่เราเริ่มจากแรงใช่ปะเข้ากันเริ่มกัสซี่กัสซี่มาเงี้ยมันกัสซี่ยักษ์บอนกัสซี่ซ้ำลีมึงทับคุณรัตนากูหมดเลย กูอ้วนเข้ามากิ้งเนี่ย กะทิเป็นร้อยไร่มันนอนไปเลย มันจะหั่นมาวะเดี๋ยวก่อน นี่นะจ๊ะเห็นเปล่านี่นี่โอ้โหสวยอ่ะ นับหนึ่งนับสองอุ้ยไล่ต้นเลยแหละอันนี้นอน จิ้มจิ้มนี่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 อย่างนี้เขาก็พึ่งคืนก็มีนี่เห็นป่ะจ๊ะ นี่แหละ เพื่อนๆก็ทิ่มมาอย่างนี้เลยทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละผ้าก็วางผ้าก็วางเงี้ยแน่มาอีกแหละมึงเป็นอะไรของมึงกูก็จะค่ายของวันนี้ไม่มีใครอยู่จ้ะยายไปทื่อสิ้น มามันเง่าของมันอยู่กับอ้อย ปวดหัว นี่นะจ๊ะนี่ก็เลยเอามาให้ดูนี่ชิ้นผ้าที่แบบเอาฟังไว้ธรรมชาติแบบที่ป้าอ้อยบอกเลยดู ไก่ราชาวดี ยายเอามา ทุ่งแสลงล่วงเพื่อนๆเป็นไงสุดยอดมั้ย ไม่ได้ยายแต่ละอย่าง ป้าอ้อย เล่นหาหรือว่ายังไงก็ไป ยัง ทีนี้ป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่นะจ๊ะ ขอโทษนะที่ไม่ใช่ทำคอนเทนต์อะไรแล้วมามันเกะกะเดี๋ยวมันจะมาเหยียบต้นไม้มันมาจริงๆจ้ะ สำลีมันค่ายความอบอุ่นมันต้องให้คนอยู่กับมันด้วยอ่ะมันเป็นโรคประสาทมันมั้ง ร้อนเนาะเมื่อวานนะจะบอกว่าที่บ้านป้าอ้อยสุพรรณบุรี ตก มืดฟ้ามัวดินทั้งลมทั้งฝน ตกตั้งแต่พอป้าอ้อยทำคลิปเสร็จนะจะประมาณ 4 โมงเย็นยัน2 ทุ่มโอ้โหเนื้อเนื้อจ้ะ เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลย ไม่มีน้ำไม่แบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ลมก็แรงช่วงแรกๆมา ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนี้มีนามว่ายักษ์วรณีซูน เพื่อนเห็นชัดไหมวันนี้กล้องมันตั้งไก่เนาะ เอาเปลี่ยนฟังไม่ไงซี่มันไม่สวยเอามาสู้แดดทางนี้ยักษ์วรณีซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทนี่ยักษ์วรณีซูนนี่รอดไหมนะจ๊ะ ยักษ์วรณีซูน ยักษ์วรณี ซูน150 บาทจ้า หมายแยกนอนะจ๊ะหมายแยกนอ150 บาท ยักษ์วรณีซูน ต่อไป อันนี้ อะไรอะ เท้าฮิรันพนาซูนเท้าฮิรันพนาซูนเนี่ยโอ้โหสวยชัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ150 บาทเท้าหิรันพนาซูน เท้า เขียนก่อน เท้าหิรันพนาซูน150จ้ะ นี่150 บาท เท้าหิรันพนาซูนนี่นะจ๊ะ สวยๆแบบนี้อ้าวป้ายทุกใบนะให้ดูนี่เนาะแล้วน้องตู้มี5 ใบนะนี่ต้นเดียวมี5 ใบใส่แม่พันธุ์ใส่ตั้งแม่ให้ดูรากนี่ เท้าหิรันพนาซูน ต่อไป อันนี้เงินแสน เงินแสนอันนี้หมายห้วยใหญ่นะจ๊ะเงินแสนนี่ ดูรากซะก่อนอันนี้ใส่แม่พันธุ์เลยนะเห็นปะเงินแสนเงินแสนอันนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทดูต้นซะก่อนนี่ เงินแสน อ้าวชื่อก็งามนามก็เพาะซี่ก็สวย เงินแสน แม่พันธุ์ใหญ่ๆ FF เลยนะจ๊ะ170 บาทเงินแสนนี่ ซี่สดสวยแบบนี้นี่โอ้โหรับรองเอาแดดหุบ แดดหุบแดดโพแดดโพแดดหุบอยู่เนี่ย อันนี้มันป้าอ้อยว่านะพอดีเลยมายายชอบจังเลยอ้อยจะบอกว่าทรงใบแบบเนี้ย เนี่ยมันจะมีนายเมืองกับนางยักษ์วิชุดา ยายเขาเอามารวมกันแล้วละจ้ะเนี่ย มีนายเมืองนายเมืองนะเนี่ยน่าจะส่งใบนี้ อันนี้นางยักษ์วิชุดา เนี่ยแบบเนี้ย ยักษ์วิชุไม่ใช่ชมพูพานพูดผิดนั่นแหละยายเอามารวมกันแล้วเพื่อนๆอันนี้นายเมือง เนาะ มันมีซ่องย่างนะจ๊ะในนี้มีซ่องต้น ยายเขานึกว่ามันเหมือนกันเพื่อนๆอันนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาท เอาไปรวมกันได้ซี่ซ้วย ไอ้นายเมืองอะไรมันชิงผ้าป้าอ้อยแหละแต่ไอ้ ชมพูพานไม่ใช่ไม่เคยผ้าน่าจะเป็นบอลเลือดอายุ นายเมืองป้าอ้อยแค่นายเมืองบวกชมพูพาน แล้วมาต่อกันนะจ๊ะเมื่อกี้ โทรศัพท์มันตัดไปอันนี้นะจ๊ะที่บอกเนาะจะมีนายเมืองกับชมพูพานนะจ๊ะอยู่คู่กันในนี้มีทั้งหมดซ่องต้น160 บาทจ้า160ต่อไป อันนี้เป็นลูกไม้เนี่ยลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้ลูกไม้ที่ป้าอ้อยเคยซื้อมาใช่ปะเนี่ยมันจะมีอะไรนะ อะไรเพชรลาหูเพชรอะไรวะสักอย่างหนึ่งอะ กับไก่อะที่เข้ารวมกันอะมันเป็นลูกไม้นั่นแหละจ้ะแต่นี้เนาะก้านดำๆสวยละจ้ะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาท เป็นลูกไม้ ลูกไม้ของเพชรลาหู นั่นแหละที่มันสวยๆอ่ะกับไก่ลูกไม้100 บาทก้านดำ แต่ต้นก็สวยด้วยนี่ต้นนี้ โอ๊ยโอ๊ย100 บาทจ้ะลูกไม้นี่สวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่สวยจริงๆนะจ๊ะ ต่อไป หม้อจินดานี่หม้อจินดาสีชมพูแป๊ดๆแบบนี้หม้อจินดา150 บาทใส่แม่พันธุ์แล้วนะจ๊ะใส่แม่พันธุ์150 บาทเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน ต่อไปมาแก้วนี่มาแก้วเป็นบอนเก้านะจ๊ะ นี่มาแก้วใครยังไม่มีป้อยก็ มีแบ่งปัน150 บาทมาแก้ว150 บาทเป็นไรซ้ำหลี กูบอกให้มันอยู่ข้างนอกข้างนอก150 บาทจ้ะมาแก้วนี่เป็นบอนเก้าบอนโบราณใบแข็งๆนะจ๊ะเนี่ยใบแข้งใบหน้าสวย เลี้ยงดี เลี้ยงไม่ต้องกลัวยุบ ต่อไปอุ๊ย อันนี้ก็ลูกไม้ลูกไม้ไก่ฟักเดียวกับเมื่อกี้อ่ะฟักเดียวกับต้นเมื่อกี้อ่ะจ้ะนี่ลูกไม้ไก่100 บาทเหมือนกันจ้ะลูกไม้ ลูกไม้ไก่100 บาท ฝักเดียวกันแต่มันมีคนละซี่100 บาทลูกไม้ ลูกไม้มีสีแดงกับสีแบบนี้นะจ๊ะอันนี้มีลูกด้วยนี่เห็นปะจ๊ะลูกไม้ฝักเดียวกันเลย พอป้าอ้อยซื้อเม็ดเข้ามาเอามาเพาะ เยอะแยะแต่ป้าอ้อยไม่ได้เอาแค่ต้นใหญ่ๆต้นเล็กๆก็ทิ้งโป๊ะๆไว้ตรงนู้นแหละมันขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง <laughs> ตอนนั้นไม่มีที่ไงแล้วมันหน้าร้อนหน้าแรงด้วยเนาะ อันนี้จอมทัพจ้ะนี่จอมทัพ มีต้นเล็กต้นน้อยแบบนี้ด้วยนะจ๊ะจอมทัพอันนี้130 บาทจ้ะนี่130 บาทนี่ไงป้าอ้อยบอกแล้วมันมีหูใต้ใบจริงๆนะจอมทัพนี่เห็นปะ มันมีจริงๆ130 บาทจอมทัพ อันนี้ห้องเฮิรนห้องเฮิรนนี่ใส่แม่พันธุ์เลยจ้ะต้นใหญ่ไฟกระพริบ150 บาทจ้ะห้องเฮิรนนี่ต้นใหญ่จริงๆ ต้นใหญ่ไฟกระพริบสวยๆแบบนี้เลยนี่กัดยาวมาแบบนี้แล้ว ใบยาวสวย ต้นนี้เทพอักษรา เทพอักษรามีลูกหนึ่งต้น นี่คือต้นแม่ เทพอักษรานี่ใครยังไม่มีเอาไปเลี้ยงต้นนี้ ต้นนี้ก็150 บาทจ้ะเทพอักษราเป็นบอนมีแข้งนะจ๊ะพอโตขึ้นแข้งเขาจะหลุดด่างดีนะด่างทุกใบเลยนะจ๊ะ ต้นนี้ องคุลีมานองคุลีมานจ้ะนี่ใส่แม่พันธุ์นะบอนมีหัวนะจ๊ะบอนยุบแล้วก็โพ100 บาทจ้ะองคุลีมาน ต่อไป อันนี้ นิลนนท์นี่นิลนนท์บอนเก้าห้ายักษ์อยู่ นี่นิลนนท์ต้นนี้ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะนี่ดูราก อ้อยผ้าเองนี่แหละนิลนนท์นี่170 บาทเริ่มกัดซี่เป็นสีชมพูแบบนี้แล้วเนาะเขาจะเป็นสีชมพูอมเถานิลนนท์ แล้วก็ ต้นนี้ อันนี้มีนาวาซี่พนมรุ้งซี่พนมรุ้งนี่ฟอร์มกออันนี้กอแบบนี้อยู่กระทั่ง6 นิ้วอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะนี่ซี่พนมรุ้ง แล้วก็ อึ๊บ โคบุตใช่ปะใช่สิ อันนี้โคบุตโคบุต150 บาทจ้ะ เขียนก่อน150โคบุตนี่ซี่สวยๆแดงๆอย่างนี้อาจารย์ข้องทศกัณฐ์โคบุตตั้งบนนี้เลยวันนี้จะทำคลิป อึ๊บ อันนี้คือหัวใจมังกร อันนี้ฟอร์มกอนะจ๊ะกอล้วนๆมี3ต้น200 บาทจ้ะนี่เสร็จสับ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของบอนซี่ที่ยุบแล้วก็โพแล้วก็แบบผ้าที่ผ้าแล้วก็เอาตั้งไว้ไม่ต้องมามีตู้อบไม่ต้องอะไรเลย เป็นแบบไหนขึ้นไหมแล้วก็บอนซี่ที่ ยุบแล้วก็เอาหัวไปปลูกไม้เนี่ยมีลายย่างวันนี้เอามาให้ดูว่าเข้าขึ้นแบบไหนเข้าขึ้นยังไงเข้าขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ้าเกิดใครอยากสนใจอะไรอยากทำแบบไหนขยายพันธุ์แบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยจ้ะป้าอ้อยก็จะมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูแบบนี้เนาะ วันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่รัก <coughs> ที่น่ารักนะจ๊ะ เมื่อจะสำลัก ที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยตลอดและเรื่อยๆมาเลยนะจ๊ะขอบคุณจริงๆนะจ๊ะขอบคุณจากใจวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า